สวัสดีทุกคน วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงหัวข้อ เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวพร้อมระบบจัดการอัตโนมัติ ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญมากในภาคเกษตรกรยุคปัจจุบัน ก่อนที่พวกเราจะไปเข้าเนื้อหากันนั้น เรามารู้จักกับสมาชิกในกลุ่มของเรากันดีกว่า
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวพร้อมระบบจัดการอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในภาคการเกษตรในปัจจุบันนะครับ หลังการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรมักสูญเสียคุณภาพได้ง่าย เช่น เหี่ยวเฉา เหี่ยวเน่า เสียหายระหว่างการขนส่ง หรือสูญเสียปริมาณจากการจัดสรรที่ไม่เหมาะสมนะครับทำให้เกษตรกรขาดรายได้ และผู้บริโภคไม่ได้รับสินค้าที่สดใหม่ ดังนั้นจึงต้องนำเทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติมาช่วยในการลดการสูญเสียและก็เพิ่มประสิทธิภาพครับ
เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ มีหลายขั้นตอนค่ะ เริ่มด้วยการที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ ดัชนีการเก็บเกี่ยว เกณฑ์ที่ใช้เป็นตัวกำหนดว่าผลผลิตนั้นๆนะคะ ได้เจริญเติบโตมาจนถึงระยะในเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเก็บเกี่ยว และมีคุณภาพดี ต่อไปจะเป็นการคัดแยกค่ะ เรานะคะใช้ระบบคัดแยกอัตโนมัติ กล้องอัจฉริยะและ AI ตรวจสอบขนาดสี และความสุกของผลผลิต เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ การบรรจุใช้วัสดุที่ช่วยรักษาความสด เช่น ฟิล์มยืด สามารถเคลือบผิวผลไม้เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา หรือเทคนิค Modified Atmosphere Packaging ที่ควบคุมออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรจุภัณฑ์ การเก็บรักษานะคะ ใช้ห้องเย็นควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น ที่ปรับสมดุลก๊าซเพื่อชะลอการเสื่อมสภาพ การขนส่งค่ะ มีระบบโซ่ความเย็นหรือ Cold Chain System เพื่อรักษาคุณภาพผลผลิตตลอดเส้นทางการขนส่งค่ะ เทคโนโลยีชีวภาพที่เกี่ยวข้องกับการจัดการนะคะ หลังการเก็บเกี่ยวใช้เอนไซม์และสารยับยั้งเอนไซม์ผลไม้สุก พอเอนไซม์เอทิลีนกระตุ้นการเสื่อมสภาพทำให้มีการฉีดพ่นสารยับยั้งเอทิลีนเพื่อลดการเร่งสุก บรรจุในบรรยากาศ ดัดแปลงหรือ MAP ลด O2 เพิ่ม CO2 เพื่อชะลอการหายใจค่ะ การเคลือบผิวที่รับประทานได้ และย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ เพื่อลดการเสียน้ำและยืดอายุในการเก็บรักษาค่ะ
ต่อมาคือระบบการจัดการอัตโนมัติที่ช่วยลดการใช้แรงงานและเพิ่มความแม่นยำ เช่น หุ่นยนต์และแขนกลอัตโนมัติสำหรับการคัดแยกผลผลิตแทนแรงงานคน สายพานลำเลียงและ AGV ที่เคลื่อนย้ายผลผลิตในโรงงานได้อัตโนมัติ IoT Sensor และ Smart Monitoring ที่คอยตรวจสอบอุณหภูมิ ความชื้น และคุณภาพแบบเรียลไทม์ และ AI and Big Data ที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อทำนายการเสื่อมคุณภาพ และช่วยให้ตัดสินใจการจัดเก็บหรือขนส่งได้อย่างเหมาะสมครับ
ในปัจจุบันก็มีหลายตัวอย่างที่นำมาใช้จริงแล้ว เช่น โรงคัดแยกมะม่วงที่ใช้แขนกลอัตโนมัติคัดตามน้ำหนักและความสุก ระบบห้องเย็นอัจฉริยะสดทุเรียนที่ใช้ IoT ตรวจสอบสภาพการขนส่งไปประเทศจีนแบบเรียลไทม์ จะเห็นว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มคุณภาพสินค้าเกษตรไทย และยกระดับการแข่งขันในตลาดโลกค่ะ
สรุปได้ว่าเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวและระบบจัดการอัตโนมัติ มีบทบาทสำคัญในการลดการสูญเสียผลผลิต รักษาคุณภาพและความปลอดภัยอาหาร ลดต้นทุนแรงงานและเพิ่มโอกาสในการส่งออก ในอนาคตเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ ให้ทันสมัยขึ้น เช่นการใช้ AI ที่ฉลาดยิ่งขึ้น และการใช้พลังงานสะอาดในระบบห้องเย็น และการเชื่อมโยงระหว่างสมาร์ทฟาร์มเข้ากับสมาร์ทโลจิสติกส์เพื่อสร้างห่วงโซ่อาหารที่ยั่งยืนค่ะ
ก็จบไปแล้วสำหรับหัวข้อเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวพร้อมระบบจัดการอัตโนมัติ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ